ล่าสุดค่ะทุกคนคะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดารานักแสดงหนึ่งในตัวละครภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเดือดนะคะออกมาตอบกับชาวเน็ตท่านหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์แฉดาราท่านนี้อ่ะ
วันนี้เราสองคนมีประเด็นเดือดกลางดึกพี่น้องครับ
ค่ะ
ประเด็นเดือดกลางดึกนะครับ
อืม
ก็คือ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของหมอลำท็อปวัน หมอลำเบอร์หนึ่งเนี่ย คือตอนนี้เหมือนจะเรียกทัวร์ให้กับศิลปินตัวเองหรือเปล่า
อืม
การที่คนรู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะ เป็นแฟนคลับของศิลปินท่านนี้
ค่ะ
คุณก็คืออยู่ข้างเขาอ่ะเนาะ แต่ทีนี้กลายเป็นว่าคุณกลับไปโยงหรือว่าไปแบบประมาณว่าหาเรื่องคนอื่นอ่ะ
ค่ะ
ไปหาเรื่องคนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ไปดึงอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ศิลปินที่คุณรักเนี่ย เขาอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับอ่ะ
ใช่ ค่ะ
มา
อ่ะ
คืออะไรขึ้น
ก็คือไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะพี่ดิวธีรภัทรนะคะทุกคนค่ะอินฟลูเอนเซอร์พ่อค้าคนดังแล้วก็เป็นหนึ่งในศิลปินหรือว่าดารานักแสดงนะคะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อได้มีการออกมาโพสต์แบบเดือดเลยนะคะใช้คำว่ากรูนะคะแชร์เลยครับกูคนจริงนะคะพี่ดิวจะไม่ทนคอนโดพักสองล้านไม่มีอยู่จริงนางไม่ได้เปย์ขนาดที่ต้องโอนเงินสดมาซื้อคอนโดมึงทอแหลนะอืม
อือฮึ อือฮึ ครับ อืม อืม
มึงไม่ได้มาซื้อให้ทอแหลนะคะ
อืม
ส่วนนาฬิกานะคะกูไม่รู้กับมันทอแหลเงินซื้อที่ดินปลูกบ้านเงินกูตอแหลสุดๆอ่าถ้ายังเอารูปกูไปแขวนอีกเจอกันและก็ได้มีการนะคะแขวนเพจเพจหนึ่งที่ได้มีการเพจนี้นะก็คือโพสต์นะคะเป็นการแฉพี่ดิวแล้วก็มีรูปพี่ดิวอย่างชัดเจนเลยค่ะบอกว่าทองเป็นกิโลเพชรมูลค่าหลักล้านหลายวงนาฬิกาโอเมก้าเรือนทองมูลค่านะคะหลากหลายบาทนะคะก็คือหลักแสนนะอืมที่ดินต่างจังหวัดนะคะที่ออกเงินให้และปลูกบ้านปลูกคอนโดให้มูลค่าสองล้านรวมทั้งสลิปที่ส่งนานนับปีทยอยลงให้ดูด้วยนะคะ
อืม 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 ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
คือประมาณว่าตอนนี้เหมือนนางประกาศประกาศศึกกับหลายเพจเลยนะ แล้วก็หลายคนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
โดนไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ อะไรอะไรยังไงเนี่ย
คือตอนนี้ก็คือตอนเนี้ยก็คือมาแบบเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยก็คือจะมีประเด็นหยิบเอาประเด็นของพี่ดิวนะคะ
อืม
มาโจมตีอยู่ค่อนข้างบ่อย
อ๋อเมน
รวม จ๋า
เออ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 
รวมไปถึง
เราเลื่อนกลับไปย้อนไปมองคือเนี่ยนางนางค่อนข้างที่จะพูดถึงประเด็นของพี่ดิวเนี่ยเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพูดในถึงประเด็นที่มันเป็นข่าวอันเนี้ยเราก็ยังพอนึกออกแต่
ค่ะ
คุณลามมาถึงหนังที่พี่ดิวได้เล่นด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเช่นหนังเรื่องหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ่าที่คนอีสานหรือว่าคนไทยนี่แหละก็คือต่างแบบว่าช่วยกันสนับสนุน
อืม
ให้หนังเรื่องนี้จนแบบโหเกือบแตะร้อยล้านแล้วนะเออแต่ว่าคุณก็คืออ่ะเข้าใจแหละคุณสงสัยที่คุณโพสต์ถามว่าอ่าหนังเรื่องเนี่ยเขาใช้คำว่าควายอ้อนะขออันนี้ขออภัยนะครับขอขอขออ่านตามนี้เลยเนาะเขาบอกว่าหนังควายอ้อมันไม่สนุกหรออีเจดิวอีเจโนตมันถึงแข่งกันเหมาตั๋วตั๋วฟรีเนี่ยแจกฉ่ำถามจริงอันนี้นางโพสถาม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีเหมือนมีประมาณว่าเพจของอ่าอีกี้ก็ได้เอานางไปว่าเหมือนกันว่าอ่าเหมือนนางจะประกาศศัตรูหรือสร้างศัตรูให้กับอ่าแม่ใหญ่ของคุณหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแล้วนางก็ได้งัดออกมาแฉอีกนะนางบอกว่าแหมคือนางไปหาอ่าข้อคอมเมนต์น่ะนางไปหาคอมเมนต์ที่ให้อ่าให้คะแนนของคายอ้อเนี่ย
อืม
ต่ำๆอย่างเงี้ยให้คะแนนไม่สูงมากให้คะแนนนิดน้อยๆอ่ะนางก็จะงัดเอาคอมเมนต์ตรงนั้นน่ะเอามาแปะไว้หน้าเพจนาง
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วนางก็บอกว่าแหมใครใครไม่ดูไม่ชอบควายควายอ้อเนี่ยด่าหนังควายอ้อเนี่ยระวังติดคุกบลาบลาบลา
อืม อืม
กูเข้าใจแหละกูเข้าใจละเหตุใดพวกมึงถึงแจกตั๋วหนัง
อืม
ยัดเยียดให้คนไปดู
อืม
คนแสดงอย่างพี่ดิว
อืม
หรือเครือหรือเครือข่ายเหมาตั๋วหนังไปแจกให้ดูอะไรวะอืม
อืม ๆ
โพสต์ยังแบบอ่านไม่เข้าใจเลยอ่ะอืม
เออ เออ เอาง่ายๆก็คือประมาณว่าเนี่ยคือตอนเนี้ยคือ
เออเออ
ตอนเนี้ยเหมือนโจม
เนี่ยเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะพออ่านต่อกันนะสายบอกว่า
จ๋า อืม
เนี่ยคือเมื่อถามแล้วอ่านางบอกว่าโพสต์ก่อนหน้านี้นางก็แค่ตั้งคำถามนะแค่สงสัยเมื่อถามแล้วก็ต้องได้คำตอบไม่ใช่มาดิ้นกับคำถามหรือดิ้นกับคอมเมนต์วิจารณ์หนังเกรดต่ำของคนที่ของคนที่ดูจบแล้วอ่ะเออหนังเกรดต่ำของคนที่ไปดูมาจบนะอืมนางใช้คำว่าประมาณนี้เนาะ
อืม อืม จ้ะ
เออใช้คำอ่านยากพอสมควรแล้วก็ไปหาคอมเมนต์ที่มันเป็นคอมเมนต์ที่แบบอย่างเงี้ยที่เขาให้คะแนนน้อยๆนางก็จะมาแปะอะไรเงี้ยคือไม่เข้าใจว่าการที่คุณไม่ชอบใครสักคนหนึ่งหรืออคติกับใครสักคนหนึ่งอันนี้ก็พอจะนึกออกแต่การที่คุณ
อือๆ
ไปเอาหนังเรื่องเรื่องเนี้ย ที่เขาที่ผู้ทั้งทั้งผู้อำนวยการสร้างแล้วก็ทีมนักแสดงทั้งหมดเนี่ยที่เขาตั้งใจทำออกมาอย่างสุดความสามารถของเขาเนี่ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งหนังหนึ่งเรื่องที่เราไปดูมาเองแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ที่จะต้องแบบ
อืมอืม
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะมันก็เป็นหนังเรื่องนึงที่ไปดูแล้วมันคุ้มค่ากับเวลาคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็ได้ครบทุกรสชาติแล้วนักแสดงทุกคนเขาก็ทำออกมาสู่ความสามารถอะไรเงี้ยถ้าจะติหรือว่าถ้าจะวิจารณ์จริงๆก็ขอให้วิจารณ์ในเรื่องของแบบคุณภาพจริงๆไม่ใช่ว่าคุณวิจารณ์เพราะคุณอคติ
อืม ถูกค่ะใช่ค่ะและอีกหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่ว่าคุณเอาอะไรนะบรรทัดฐานในความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งแค่ไม่ชอบบุคคลคนหนึ่งแล้วก็เหมารวมคนรอบข้างของบุคคลคนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคุณนะคะเปิดตัวว่าเป็น
อ่า อ่า ครับ อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินท่านหนึ่งแล้วคุณโจมตีศิลปินในวงการทุกคนแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ศิลปินที่คุณรักหรือว่าที่คุณเป็น
อืม อืม
เอฟซี
อืม
อยู่นั่นแหละลำบากใจมากขึ้น
อือฮึ
ไม่ได้เป็นการสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือศิลปินคุณเลยมันยิ่งเป็นการด้อยค่าศิลปินตัวเองด้วยซ้ำที่คุณออกมาโจมตีคนอื่นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ
จริง อืม อือฮึ อืม อืม
อืม
เนี่ยจริงๆเนาะพูดถึงอ่ะแล้วก็พอพอได้ฟังคุณป้าท่านเนี้ยคือเอาเอาลากแบบว่าเอาหนังเรื่องเนี้ยเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วแบบว่ากับกับอคติหรือกับอ่าความคิดหรือว่าในเรื่องส่วนตัวที่คุณอาจจะไม่ชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยทีนี้คุณต้องแบบคุณต้องนึกถึงหน่อยสิว่ามันมันกระทบกับความรู้สึกเนาะแล้วก็กระทบกับกำลังใจของคนที่เขาตั้งใจทำเนาะอะไรสักอย่างเออ
ค่ะ อืม
แล้วแล้วอย่างนี้คือคุณเท่ากับคุณจะหาศัตรูหรือประกาศศึกกับทั้งวงการหมอลำเลยเหรอให้กับศิลปินของคุณเหรออย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อืม
อืมอ่ะก็คือก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะทุกคนค่ะก็คือทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติใครที่รักใครสนับสนุนใครถ้าเรารักศิลปินของเราเราไม่ควรไปโจมตีไปแซะไปด่าไปด้อยค่าศิลปินคนอื่นอันนี้คือเคสตัวอย่างแล้วกันเนาะถ้าคุณไม่ชอบนะคะไม่ชอบให้ใครมาด่าศิลปินของคุณ
อืม อืม
มาด้อยค่าศิลปินของคุณเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ควรทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบเหมือนกันค่ะ
อืม จริงครับรักได้สนับสนุนได้ปกป้องได้อ่าเป็นกำแพงที่แบบว่าคอยป้องกันหรือคอยแบบว่าที่จะเซฟศิลปินของเราได้ให้ได้มากที่สุดอันนี้ทำได้เพียงแต่มันต้องอยู่ในบรรทัดฐานของ การรักแบบถูกวิธีไม่ใช่ว่าไปลากคนนั้นคนนี้เข้ามาแล้วก็เหมือนจะต้องเหยียบคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะให้เราดูสูงขึ้นอันเนี้ยมันเป็นวิธีการแสดงความรักแบบผิดวิธีมากๆครับ
จริง ๆค่ะ
อืม
อะ
ครับผม
รักใครชอบใครสนับสนุนคนที่เรารักได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกที่ควรเนาะ
ครับ
อะวันนี้เราทั้งสองคนก็คงมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้
อืม
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ